ธงขาวแดงโบกสะบัดลมพัดพลิ้ว คือธงทิวแทนกระมวลของคนกล้า เข้มแข็งอาถรรพ์ชาญวิชา จรรยามารยาทพิลาศล้ำยามเรียนเราเรียนเพียรยิ่ง ยามเล่นเล่นจริงใจประจักษ์ กองเชียร์ลั่นล้อมพร้อมพรัก น้ำใจนักกีฬาสง่างาม เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาศิลปศาสตร์รับใช้สยาม สร้างเกียรติเลื่องชื่อลือนาม คุณงามความดีศรีนครินทร์
วันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ที่เราจะมีนิสิตใหม่จำนวนกว่า 4,900 คน เข้ามา สืบสาน เจตนารมณ์ ปรัชญาของการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม
หนูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้ พ่อที่ไม่เป็นใบ้ พ่อที่เหมือนคนอื่น พ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอก พ่อที่พูดได้ แล้วก็เข้าใจหนูได้
อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะคะหมอ บางที อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด ดูแลคนที่ดูแลคุณ
พ่อเราอาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุด พ่อแม่เราอาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่ถ้าพ่อแม่เรารักเรามาก แค่นั้นก็พอแล้ว สำหรับใครสักคนที่ไม่มีคุณพ่อหรือไม่มีคุณแม่ด้วยซ้ำ อย่างน้อยเรามีพ่อแม่ใหม่ที่มสวรั้วเทาแดงแห่งนี้4 ปี 5 ปี หรือ 6 ปี ถ้าเรามีปัญหาใหญ่ในชีวิต เราผิดพลาดอะไรไป ขอให้นึกถึงครูบาอาจารย์ทุกคนในมสวแห่งนี้ พร้อมจะเป็นพ่อแม่คนที่สอง ที่เมื่อเราก้าวพลาดในเรื่องอะไร มีปัญหาในเรื่องอะไรที่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้รับการให้อภัย ขอให้ศรัทธาแล้วก็เชื่อ ในมสว.
ความจริงแล้วผมคิดว่าแรงบันดาลใจมันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องสร้างเอง แต่เมื่อท่านอธิการบดีขึ้นมากล่าววิธีการสร้างเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ ช่วยจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคน แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งนี้มันนำไปใช้ได้จริง ๆ แล้วก็เราทุกคนรับรู้ถึงสิ่งที่ท่านอธิการต้องการสื่อออกมาครับ
มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นครอบครัวมาก เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น มีพี่มีน้อง มีคุณครู มีครูบาอาจารย์ที่แบบเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็มีแต่ความอบอุ่น มีแต่การให้คำปรึกษาที่ดี แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
อยากจะขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะทำให้พวกเราทุกคนได้สานสายใยกันภายในไม่ใช่แค่คณะ แต่ว่ารวมถึงทั้งมหาวิทยาลัย โดยส่วนตัวแล้วซินคิดว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้เข้ามาศึกษาที่รั้วมหาวิทยาลัยนี้ และในวันนี้ซินยิ่งรู้สึกว่าโชคดียิ่งกว่าที่ได้มีท่านบริหารที่น่ารักทุกๆท่าน คอยดูแลแล้วก็รักพวกเราทุกๆคนซินคิดว่าที่นี่คือครอบครัวจริงๆค่ะขอบคุณ